สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in เยอรมนีวันนี้จะพาเพื่อนๆไปร้านเอเชียที่เมือง Oberhausen ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเขามีอะไรขายกันบ้างค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็จะมีพวกถ้วยถูโอชามขายด้วยนะคะเพื่อนๆ มีเครื่องมือในการทำกับข้าวค่ะ นี่ก็เป็นหม้อหุงข้าวค่ะเพื่อนๆ มาต่อกันด้วยมาม่านะคะ แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ มีทั้งนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะคะเพื่อนๆ มีหลายรสชาติเลยค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามรสชาตินะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของไทยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีพวกมาม่ายำยำ แล้วก็พวกไวๆนะคะเพื่อนๆ ด้านบนสุดของชั้นเขาก็จะวางที่เป็นกล่องไว้ขายยกกล่องนะคะ มีรสชาติต่างๆมากมายค่ะ ส่วนชั้นนี้นะคะจะเป็นพวกถั่วค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีถั่วนำเข้าจากไทยบ้างจากอินเดียบ้างจากจีนหรือว่าทางเวียดนามก็มีนะคะ ในแถวต่อมานะคะก็จะเป็นพวกซอสต่างๆค่ะ และพวกน้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พวกน้ำพริกค่ะ ที่เป็นกระปุกนะคะเพื่อนๆ เป็นขวดแก้วค่ะ มีหลายรสชาตินะคะ เป็นเครื่องปรุงต่างๆค่ะ นี่ก็เป็นพวก เอ่อ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำต่างๆนะคะ จัดวางเป็นระเบียบมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามค่ะเพื่อนๆ น้ำมะขามสำเร็จรูปนะคะ ไม่ต้องมาคั้นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นซอสผัดไทยค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ น้ำปรุงรสส้มตำปลาร้าเห็นไหมคะ ข้างๆกันก็จะเป็นพวกน้ำยำ น้ำสลัดนะคะ ต้มตำไทย อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสค่ะเพื่อนๆ มีทั้งถุงเล็กถุงใหญ่มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกพริกแกงค่ะ อยู่ในกระปุกนะคะ สีแดงก็จะเป็นพริกแกงแดงนะคะ แล้วก็มีพวกน้ำยานะคะ เพื่อนๆ เป็นน้ำพริกน้ำยาต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นซอสขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ เป็นน้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋องต่างๆ พวกปลากระป๋องหรือไม่ก็พวกหน่อไม้กระป๋องนั่นเองนะคะ มีหลายอย่างหลายยี่ห้อให้เลือกค่ะ มีมาจากหลายๆที่นะคะ จากเมืองไทยบ้าง จากเวียดนาม จีน แล้วก็ทางฝั่งญี่ปุ่น เกาหลีก็มีค่ะ ตรงนี้เป็นปลากระป๋องค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นต้มยำค่ะ น้ำต้มยำนะคะ ทำกับข้าวเดี๋ยวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มีสำเร็จรูปนะคะ เกือบจะทุกอย่างเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลากระป๋องค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตาปลายิ้มนะคะ ก็แน่นอนจากเมืองไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำมะพร้าวกระป๋องผลไม้กระป๋องต่างๆนะคะ อันนี้น้ำพริกค่ะ น้ำพริกแกงกะหรี่ น้ำพริกนิตยานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นพวกแป้งทำขนมค่ะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลังนะคะ ก็จะใส่สี เอิ่ม ใส่ถุงที่เป็นสีแยกต่างหากกันนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นขนมชั้นค่ะ แป้งทำขนมชั้น แล้วก็มี เอิ่ม เกล็ดขนมปังนะคะ ไว้ทำกุ้งชุบแป้งทอดต่างๆนะคะเพื่อนๆ มีหลายยี่ห้อแล้วก็มาจากหลายๆประเทศเลยค่ะ อันนี้เป็นถุงใหญ่นะคะ รสดีก็มีนะคะเพื่อนๆ ทั้งรสหมูรสไก่ค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ปรุงอาหารนะคะ ในส่วนของเชลฟ์ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ดอง ผักกาดดองนะคะ ใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นหน่อไม้ดองนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ดองนี่นะคะ เอามาทำซุปหน่อไม้ มาทำแกงหน่อไม้ได้นะคะ ใส่ถุงเรียบร้อยค่ะ มีหลายยี่ห้อให้เลือกค่ะ ตรงนี้เป็นหน่อไม้เส้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ดองที่แอดมินชอบซื้อมาผัดกับไก่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็หน่อไม้อีกค่ะเพื่อนๆ เอามาต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเส้นค่ะ เส้นหมี่ เส้น เอ่อ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะสดค่ะเพื่อนๆ มีหลายยี่ห้อนะคะ มาจากเวียดนามค่ะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเส้นขนมจีนค่ะ ถุงเขียวๆนี้นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นขนมจีนนะคะ แค่เอามาต้มน้ำ สองถึงสาม นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ค่ะ เอามาผัดหมี่นะคะ ตรงนี้แอดมินซื้อมาประจำเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวุ้นเส้นค่ะเพื่อนๆ ในหนึ่งแถวเขาก็จะจัดไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นจำพวกเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นข้าวสารค่ะเพื่อนๆ ข้าวสารก็จะมีมาจากหลายที่เหมือนกันนะคะ มีทั้งข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวเจ้า ตรงนี้จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ มีทั้ง สิบ กิโล สิบแปด กิโล ยี่สิบ กิโล แล้วแต่นะคะ เลือกซื้อได้ ต่างราคา ต่างน้ำหนักกันเลยค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ ข้าวหอมมะลิตาเพชรนะคะ อันนี้แอดมินก็ซื้อประจำค่ะ สิบแปด กิโลนะคะ หนึ่งถุง คราวนี้เรามาดูตู้แช่แข็งกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะทุเรียนก็มีนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้มมัดค่ะเพื่อนๆ ถุงละสองมัดนะคะ มีขายด้วยค่ะ มีมะม่วงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุนเชียงค่ะ ที่เขา เอ่อ เป็นแพ็คมานะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหมูยอค่ะ แต่ว่าไม่ใช่หมูยอจากบ้านเรานะคะ พวกนี้จะเป็น เอ่อ มาจากฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของแห้ง ต่อมาก็จะเป็นผักสดค่ะ ตรงนี้มะละกอนะคะ หนึ่งกิโลก็ สิบสี่ ยูโรกว่าๆนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นเห็ด อันนี้มะขามค่ะ มาจากบ้านเราค่ะ มะขามหวาน มังคุดก็มีนะคะวันนี้ แต่ก็ราคาแพงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักต่างๆนะคะ ตะไคร้ก็มานะคะ เป็นผักสดนะคะเพื่อนๆ มะพร้าวอ่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอมเป็นมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่แพ็คมาขายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้างบนนี้ก็จะเป็นลำไยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีผักสดค่ะ มีพริกแดงนะคะเพื่อนๆ หนึ่งถุงหนึ่งร้อยกรัมนะคะ สองยูโรห้าสิบ ก็ค่อนข้างแพงค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นผักชอยค่ะ ฟักทองนะคะ แล้วก็ผักสดต่างๆ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็มะระจีนนะคะ นี่ค่ะกระเจี๊ยบนะคะ ราคาก็ตามนั้นเลยค่ะ เรามาดูตู้แช่แข็งกันบ้างนะคะ พวกปลานะคะเพื่อนๆ ปลาทูก็มีนะคะ แพ็คละสองตัวค่ะ แล้วก็มีปลาชนิดต่างๆเยอะแยะเลยค่ะ ปลาดุกปลาไหลมีหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ปลาซิวนะคะ เนี่ยค่ะปลาซิว ของพวกนี้ก็จะมีมาจากทางยุโรปบ้าง ทางจากเอเชียบ้างนะคะ ปลาสลิดก็มีนะคะเพื่อนๆ ปลาดุกแอดมินก็ชอบซื้อมาทานค่ะ ซื้อมาทำกับข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ มีปลาหลากหลายมากๆเลยค่ะ ตู้ข้างๆกันก็จะเป็นพวกกุ้งนะคะ ก็จะมีทั้งแกะเปลือกแล้ว แล้วก็ที่ยังไม่แกะเปลือกนะคะ มีมาเป็นตัวก็มีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แกะแล้วนะคะเพื่อนๆ ขายเป็นกิโลหรือว่าบางถุงก็ห้า ห้าร้อยกรัมนะคะ ก็มีราคาแตกต่างกันไปค่ะ ก็มาจากเอเชียแล้วก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ อันนี้เป็นพวกปลานะคะ ที่เขาหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ บางอย่างเขาทำมาเรียบร้อยแล้วก็แช่แข็งมาเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ปลาชนิดต่างๆ ร้านใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆค่ะ ต่อมาเรามาดูกุ้งกันนะคะ กุ้ง อันนี้แอดมินชอบซื้อมาทำเทมปุระให้ลูกทานค่ะเพื่อนๆ กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ ตัวใหญ่มากๆค่ะ กิโลหนึ่งก็ สิบเอ็ด ยูโรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกปลาหมึกค่ะ มีทั้งหั่นแล้วก็มีแบบเป็นตัวนะคะ แช่แข็งมาค่ะ มากมายหลายอย่างมากๆ ตู้นี้จะเป็นพวกเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ที่มีเป็นสดก็มีนะคะ ทอดมาแล้วก็มีค่ะ อันนี้จะเป็น เอิ่ม กุ้ง เกี๊ยวนะคะเพื่อนๆ เกี๊ยวสำเร็จรูปค่ะ พวกติ่มซำต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ติ่มซำนะคะ เอามานึ่งแล้วก็ทานได้เลยค่ะ สำเร็จรูปมาแช่แข็งมาทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกิมจิค่ะ แอดมินชอบมากๆเลยค่ะ กิมจิ ถ้าไม่ได้ทำกินเองนะคะ ก็ซื้อมาทานเรื่อยๆค่ะ จะมีทั้งกระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกแห้งค่ะ พริกแห้งนะคะ ใส่ถุงๆมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพริกป่นค่ะ ตรงนี้จะเป็นมะขามเปียกค่ะเพื่อนๆ ใครอยากเอามาคั้นเองก็ซื้อแบบนี้มานะคะ มาสะ มาใส่น้ำร้อนแล้วก็คั้นน้ำนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นเครื่องเทศค่ะเพื่อนๆ เครื่องเทศต่างๆนะคะ มาจากหลายๆที่ค่ะ มาจากอินเดียก็มีนะคะ มาดูตู้ช่องแข็งอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นกบค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กบ นี่ค่ะ ชำแหละมาเรียบร้อยนะคะ มีแพ็คมาแช่แข็งมาอย่างดีค่ะ แล้วก็มีปูนาด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ปูนาเอามาดอง แล้วก็เอามาใส่ส้มตำได้ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาแซลมอนค่ะ แช่แข็งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปูนานะคะ มีทั้งปูนาปูทะเลมีหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นขนมหวานของไทยค่ะเพื่อนๆ กระป๋องหนึ่งก็สองยูโรค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ ข้าวเปียกนะคะ ข้าวเหนียวเปียกค่ะ ขนมต่างๆ อันนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่มแล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์ค่ะ มาจากจีน มาจากญี่ปุ่น มาจากเวียดนามนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ มีหลายยี่ห้อนะคะ จะเป็นพวกเหล้านะคะเพื่อนๆ เหล้าจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มีหลายยี่ห้อ นี่เบียร์นะคะ เบียร์ไทยนะคะ ก็มีค่ะ หลายๆยี่ห้อเลยค่ะ กระป๋อง มีทั้งกระป๋อง มีทั้งขวดนะคะเพื่อนๆ หลากหลายชนิดค่ะ เครื่องชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกนมไวตามิล พวกน้ำผลไม้ต่างๆ ยี่ห้อต่างๆค่ะเพื่อนๆ มีหลากหลายชนิดนะคะ เครื่องดื่มค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วแต่จะเลือกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือที่แอดมินได้ซื้อมาวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะเพื่อนๆ วันนี้ได้แต่เส้นนะคะ ผัดไทยไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆมีพริกมาอย่างเดียวนะคะ พริกห่อหนึ่งนี่นะคะเพื่อนหนึ่งร้อยกรัมนี่นะคะ ราคาสองยูโรห้าสิบค่ะ แล้วก็มีกิมจินะคะ กิมจิอันเล็กๆค่ะ อยากกินค่ะ นานแล้วไม่ได้ทำกินเองนะคะ ก็เลยซื้อมาค่ะ พอหายอยากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีข่าค่ะเพื่อน ข่าแช่แข็งนะคะ ถ้าซื้อแบบสดที่เป็นแพ็คสดนะคะ จะแพงกว่า เพราะฉะนั้นเราเอาแบบแช่แข็งมาหั่น แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิม เขาก็จะอยู่ได้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ นะคะ ใบมะกรูดก็ซื้อแบบแช่แข็งมาค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ช่องแข็งไว้เหมือนเดิม แล้วอันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวค่ะ ที่มาทำเกี๊ยวน้ำนะคะ วันอันนี้รสไก่ค่ะ ไส้ไก่นะคะ วันไหนถ้าเกิดว่าขี้เกียจทำเกี๊ยวเองนะคะ ก็เอาแบบนี้ค่ะ ทำซุปง่ายดีนะคะ ก็ต้มน้ำซุปแล้วก็ใส่เกี๊ยวนี่แดงลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นหมูค่ะ รสหมู มีเนื้อหมูข้างในนะคะ เราก็ได้ปลาตะเพียนมาตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ตัวหนึ่งนะคะ ก็มีพริกแห้ง แล้วก็มีแผ่นปอเปี๊ยะสดค่ะ เดี๋ยววันหลังจะทำปอเปี๊ยะสดนะคะ แล้วก็มีเส้นขนมจีนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ชอบกินค่ะ มันมีหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ แต่ว่าจะเลือกทานยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็มีหมูยอค่ะเพื่อนๆ หมูยอนะคะ นานแล้วค่ะ ไม่ได้ทำกินเองหมูยอ อันนี้ก็จะเป็นมาม่ารสต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสหมูสับ รสต้มยำนะคะ ซื้อมาคละๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นเย็นตาโฟ อันนี้ลูกชายชอบทานค่ะ วุ้นเส้นเย็นตาโฟ อันนี้ก็จะเป็นรสหมูสับ เหมือนบ้านเรานะคะ ห่อหนึ่งก็ห้าสิบเซนค่ะ ก็ตกตกประมาณ สิบแปดสิบเก้า บาทค่ะห่อ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ผักกาดดองกระป๋องนะคะ เวลากินกับข้าวต้มนะคะ เพื่อนๆก็แกะทานได้เลย เปิดทานได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวจันทร์ ซื้อมาสองห่อค่ะ ไปทีไรก็ซื้อแต่ก๋วยเตี๋ยวจันทร์นะคะ มาไว้ผัดกินค่ะ อันนี้ก็เป็นมาม่าสำเร็จรูปของญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆ โซบะค่ะ รสพริกนะคะ อันนี้ก็จะเผ็ดนิดนึงค่ะ สำหรับคนไทยเราก็ไม่เผ็ดเนาะ แล้วก็มีไวตามิลค่ะ อันนี้ลูกชายกับสามีก็ชอบดื่ม ไวตามิล แล้วก็มีน้ำผลไม้ค่ะ มีน้ำลิ้นจี่ น้ำลิ้นจี่กับน้ำมะม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้มาประมาณนี้ แล้วก็มีข้าวหนึ่งกระสอบนะคะ ข้าวถุงใหญ่ค่ะ เท่านี้ก็หมดไปหนึ่งร้อยสิบหกยูโรนะคะเพื่อนๆ ก็ตกเกือบ สี่พัน บาทนะคะ คิดดูนะคะ ของแพง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและส่งกำลังใจมาให้กันสม่ำเสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ